เอาแล้วครับอีเหมียวที่บ้านกำลังกินทุเรียน
อันนี้จะหาว่าไม่เชื่อ
ไอเหมียวกินทุเรียนอย่างเมามัน หาอีกแล้วแงะให้หน่อย อืม
ดูนี่มันกินจริงๆใครจะมาหาว่านั่นมันกินจริงๆอ่ะ
อืม อืม
ใช่
กินทุเรียน บ้านใครมีบ้างเนี่ย
ยังมาหาว่าดูอ่ะมันกินจริงๆอ่ะ เดี๋ยวจะหาว่ามันกินของอะไรที่วางไว้กับไอ้นี่มั้งเปล่าของจริงครับของจริง
อืม
ของจริงๆเลยครับ
ใช่กินทุเรียนเสร็จเมานอน
มันกินจนมันมันไม่ไปไหนลูก